นี่เรียกว่า น้ำตก ถ้ำมืดถ้ำโขง นี่น้ำตกไงต้นน้ำตก เล่นภูลังกา อันนี้ไหลมาจากต้นน้ำอยู่หลังภู นี่ละ สวยงาม น้ำตกไง ธรรมชาติสรรสร้าง ตามไปฟังคุณ ตามไปได้ปะ ทางฝั่งนู้น น้ำก็ไหลเชี่ยว มันก็สิไปได้ โอ้ ทำมืดทำโขง นี่หลายบรรยากาศ นี่ก็ทำหนึ่ง ทำหลวงปู่ ทำหลวงปู่อันศรีคนมาเคยมาภาวนา ไม่สิไปไหนมันเมิน ไป ไป เมิน นางลุยน้ำมา ผ่านเลย ผ่านก็ได้ ตก ไหลลงหน้าผา ขึ้นไปทำ ว้าย ได้ เมิน มาไม่ขึ้นมา พาไปน้ำน้ำเลย กำลังจะขึ้นไป ถ้ำหลวงปู่ พาเบิ่งน้ำตก ต้นน้ำ ไปแบบธรรมชาติ นี่ละถ้ำอยู่ น้ำตกสวยงาม บริเวณที่อยู่ ตัวน้ำตก น้ำตกถ้ำมืดถ้ำโขง นี่ต้นน้ำตก เป็นทางเป็นถ้ำ หม่องอยู่ครูบาอาจารย์ สวยงาม หม่องนี้คือธรรมชาติ มีหลายบรรยากาศ แต่อันตรายแน่ก็คือน้ำ นี่ทางลัก ถ้ำกระจาย ถ้ำช้าง ซอกเขา สองฝั่ง อันนี้เรียกว่าถ้ำช้าง อันนี้ถ้ำช้าง กระต๊อบ กระต๊อบพระ ทางจงกรม จงกรมนี่นะถ้ำ ก็นำมา ถ้ำช้าง บริเวณ อาณาเขต มาสำรวจ ถ้ำที่จำพรรษา ที่นี่จำพรรษาแปดรูป มาสำรวจถ้ำเบิ่ง ถ้ำใด ที่ต้องซ่อมแซม นี่วะ ถ้ำสูง มันถ้ำสูง สูงก็จำพรรษาได้ ทางจงกรม ถ้ำสูง เรียกว่าถ้ำสูง เงือบผา กระต๊อบไว้ อันนี้จำพรรษาได้ นี่ก๊อกน้ำ นี่กระต๊อบ ทางจงกรมพร้อม สบาย ใส่เงือบผา หน้าผา บริเวณถ้ำมืดถ้ำโขง ย่างไปเบิ่งถ้ำน้ำตก ถ้ำหลวงปู่ ย่างกลับมา ไปสำรวจถ้ำ ถ้ำใดมีปัญหาอันใด ชำรุดทรุดโทรม จะได้ซ่อมแซม จำพรรษา ทางเส้นทางธรรมชาติ ลบๆ ก้มๆ เงยๆ ธรรมดา อยู่ตามธรรมชาติ เส้นทาง ทำสูงเข้ามาทำขั้ว อันนี้ทำขั้ว ต่อมานี่ ทางจงกรม นี่กระต๊อบอยู่ แดดกันฝนได้สบาย มีน้ำดื่มน้ำใช้ สะดวกสบาย บรรยากาศ ถ้ำมืดถ้ำโขง จากถ้ำขั้วก็มา ถ้ำโขงบัด ตรงนี้ น้ำตกทางขึ้นถ้ำมืด บันไดขึ้นถ้ำมืด ตรงนี้เรียกว่า ถ้ำโขง ถ้ำใหญ่เป็นถ้ำกลางนั่นนี่ เป็นหม่อง ทำวัตรสวดมนต์ต้อนรับอาคันตุกะ ยามคืนก็จะมีครูบาอาจารย์ขึ้นมาทำวัตร มีพระมาทำวัตร ภาวนา ที่มีรูป ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวน บริเวณ ใต้ถ้ำ เป็นเงือบผา หน้าถ้ำ หน้าถ้ำก็จะเป็นธรรมชาติ มีน้ำสบาย ต่อมาจากน้ำตกเมื่อกี้นี่แหละ ย่างไปเบิ่งน้ำตกต้นน้ำตก ตรงนี้จะเป็นหม่อง แขวนกลดไว้ พระขึ้นมาภาวนายามคืน ตี 4ลงไปพอดีก็ตี 5เตรียมตัวออกบิณฑบาต หม่องพัก ต้มน้ำฉันน้ำ ชากาแฟ เตาต้มน้ำ แบบธรรมชาติ ข้างบนก็จะเป็นถ้ำเกียร์ถ้ำน้ำแดง อีกหลายถ้ำ นี่บริเวณ ถ้ำโขง ถ้ำใหญ่ หน้าหนาว หน้าร้อน อากาศดี หน้าฝนก็อากาศดี เขียวชอุ่ม ต้นจันผา อยู่หน้าถ้ำ อยู่แบบธรรมชาติ มีลิงป่า หมูป่า ไก่ป่า นี่แหละธรรมชาติ ยังอีกหลายถ้ำ บ่ไปดอกมันค่ำแล้ว ไปเบิ่งคร่าวๆ ยังอีกถ้ำน้ำแดง ถ้ำเกีย ถ้ำหลวงปู่ ถ้ำเม่น ถ้ำน้ำหยด น้ำตกน้ำหยดก็คัก เหลืออีกหลายถ้ำ บ่ได้พาไปเบิ่ง เบิ่งคร่าวๆ เนี่ย ทางขึ้นถ้ำมืด